เดี๋ยวเดี๋ยว ไปคุณไปตัด
เอ้า ก็คุณจะหาที่เงียบๆคุยซึ่งป่าช้าเนี่ยมันก็เหมาะกับคนอย่างคุณ
แต่ผมว่า ป่าช้ามันโล่ง และมันก็ มีคนมอง
ไอ้บ้าเป็ด
ทำไมล่ะคุณ ก็อยู่กันสองคนแบบนี้เนี่ยผมก็ต้องโรคจิตเป็นธรรมดา ทำไม หรือจะเอาอีก
ถ้าเข้ามาฉันจะ
ทำไม จะขู่ผมเหรอ ผมทำจริงนะครับ ทำไมครับคุณ
ฉัน
ขู่อะไรผม คนอย่างผมเนี่ยไม่ต้องขู่ผมทำ คุณก็ บอกคุณตรงๆเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมทั้งอดทนอดกลั้นที่จะหาโอกาส และผมก็ อะไรของแกวะ